สวัสดีครับ พบกับรายการ Thai Inter Learning อี พี ที่ สอง นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการ walk around เครื่อง หรือว่าการตรวจเครื่องก่อนทำการบินครับ ผมสิทธิ์การบินสุพุทธวงศ์รัตนพรกูล หรือว่าต้า เอฟ จี ที เอฟ ศูนย์หนึ่ง เชิญไปติดตามต่อได้เลยครับผม ก่อนเราจะทำการบินทุกครั้งเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าเจ้า journal log หรือว่า log ที่บันทึกการบินเนี่ย flight ก่อนที่หน้าเราจะไปบินเขาไปบินอะไรมาบ้าง หรือว่าเกิด snag หรือว่า error อะไรมาบ้างนะครับ มา หน้าล่าสุดที่ทำการบินนี่นะครับ เราก็จะมาเช็คดูตรงนี้ว่ามี description of malfunction หรือว่าคำอธิบายของการเสียหาย flight หนึ่ง เอ ซี เอ็น ไอ แอล หรือว่าไม่มีการเสียหายนะครับ แล้วก็สามารถจะดูได้ว่า flight ก่อนที่เราจะบินเนี่ยมีเกิด error กับเครื่องหรือเกิด snag อะไรบ้างกับเครื่องนะครับผม หลังจากที่เราตรวจสอบเสร็จหมดแล้วเนี่ย checklist logbook และหูฟังเราจะไปเช็คเครื่องกันปะหลังจากที่เราเข้ามาที่cockpit เครื่องบินนะครับ เราก็จะเอานี่ checklist หรือว่าเป็น checklist ตรวจเครื่องนะครับ เอาขึ้นมาดูหน้าตาประมาณนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่ข้อแรกนะครับ initial cockpit preparation หรือว่าการตรวจเครื่องครั้งแรกที่ได้เข้ามาบนเครื่องบิน Flight plan เช็คนะครับ Fuel alternate airport นะครับ เช็ค maintenance status ครับที่เราเช็คคือ journal log ก็เช็คเรียบร้อยนะครับผม Weather information ก็ดูจาก เอ ที ไอ เอส ได้เลยนะครับ Document on board headset ครับผม headset octane นะครับ emergency equipment หรือว่าพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ถังดับเพลิง ต่อไปครับเราจะเช็คที่ cabin นะครับ เป็นข้อที่ สอง อันแรกคือ control log control log ก็คืออันนี้ เราจะเช็คว่ามัน remove ออกจากตัวนี้นะครับ โอเค เช็ค remove เช็ค fuel selector valve เช็ค both นะครับ ก็ ignition switch ครับ เช็คว่าไม่มีกุญแจเสียบไปที่รูนะครับ เช็คครับผม parking brake test ขึ้นมาครับปุ๊บ เซตครับ Avionics master switch เช็ค off ครับผม อันนี้ก็จะเป็นก้านสวิตช์นะครับ ปัดลง electrical switch ครับ ก็จะดูที่แผง dashboard นะครับ ว่าจะมีอุปกรณ์ electric ตัวไหนติดอยู่หรือเปล่านะครับ Alternate static source ก็คือตัวนี้นะครับ เช็คว่า off นะครับผมก็คือดันเข้าไปก็คือ off Bat master switch on อันนี้สำคัญมากที่เราจะต้องเคลียร์ซ้ายและขวาว่าแบตเนี่ยจะเป็นตัวที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องบินนะครับผม เราจะเปิดแค่ตัวเดียวนะครับ คือตัวแบตแบตเตอรี่ on ปุ๊บ จะเห็นได้ว่าแผง dashboard นะครับ จะมีไฟฟ้าเข้ามาตัว high voltage จะโชว์นะครับ Fuel gauge นี่นะครับ ก็จะเช็คว่ามัน full ไหม แล้วก็แบต master switch off ครับ off เช็ค อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในเครื่องบินก็จะถูกปิดลงนะครับ Primer คือเจ้าตัวนี้เราจะเช็คว่ามัน in and lock ไหม in and lock เช็คครับ Circuit Breaker นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้จะเป็นเหมือนฟิวส์ของเครื่องบินนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเด้งออกมา เราสามารถกดเข้าไปได้เลย อันนี้หมายถึงบนอากาศนะครับ หรือว่าถ้าเราอยู่บนพื้นถ้าเราเช็คเครื่องอยู่ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเด้งออกมา เราก็สามารถแจ้งพี่ช่างนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเด้งออกมา ต่อไปครับ carburetor heat pull ก็คือเปิดนะครับ push in ก็คือปิดนะครับ เราก็เช็คว่ามัน push in สุดไหม mixture idle cut off ครับ คือเจ้าตัวนี้สีแดงนี่ เป็นระบบผสมน้ำมันกับอากาศให้เข้ากันนะครับ เราตอนนี้เราต้องเช็คว่ามัน off อยู่นะครับ ก็ดึงออกมาให้สุด กดปุ่มและดึงออกมา หมุนอีกทีหนึ่งเช็คว่า off trim set for take off นี่นะครับ เราจะมาดูตัวก้าน trim trim เนี่ยจะมีก้านสีขาวๆ เราจะเช็คว่ามัน set for take off หรือไม่ก็คือจะมี label ที่เขียนว่า set for take off ตัวนี้เราก็หมุนให้เจ้าก้านเนี่ยมาตรงกับตัว label นะครับ และต่อไปครับ parking brake release ก็คือปลด parking brake ที่เราเซตไปเมื่อครั้งต้นครับ จบแล้วนะครับในการเช็ค pre-flight ของ cabin นะครับ ต่อไปเราจะไปดู empennage กันครับ ต่อไปเราจะเช็คตัวหัวข้อ empennage นะครับ อย่างแรกหลังจากที่เราออกมาจาก cockpit เนี่ย เราก็เดินออกมาข้างหลังเลยนะครับ เราจะเช็คนี่หรือว่า antenna นะครับ จะเป็นระบบส่งสัญญาณ nav aid แล้วก็ com หนึ่ง com สองนะครับผม แล้วก็อันนี้อันที่ สาม ครับ ก้มลงไปข้างล่างก็จะมีระบบ nav aid สอง อันคือจุดนี้นะครับสำหรับเครื่อง Alpha หลังจากนั้นเราก็จะมีนี่ครับหนวดกุ้งตรงหาง rudder นะครับ หรือว่าหางเครื่องบิน จะมี สอง ด้านครับผม ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับผม ต่อไปครับ tail tie down เชือกที่มัดตูดเครื่องบินเอาไว้ ให้มันอยู่กับพื้น จะอยู่ตรงนี้ครับ Tail tie down check remove ก็คือไม่มีเชือกมัดเอาไว้กับตรงนี้นะครับผม เราจะเช็คที่ stabilizer ก่อนก็คือเจ้าตัวนี้ สิ่งที่เราจะเช็คก็คือนี่ครับ เราจะเห็นเคเบิลนะครับผมปึ๊บขึ้นลง สายเคเบิลจะต้องไม่มีการติดขัดหรือว่าสะดุดนะครับผม และตัว stabilizer จะต้องไม่มีการสะดุดเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับที่ rudder rudder นะครับจะต้องสามารถหักซ้ายสุดและขวาสุดได้อย่างไม่มีการติดขัดนะครับ ต่อไปครับมาดูที่ trim tab เจ้า trim tab เนี่ยจะต้องแข็งนะครับ ไม่สามารถขยับได้จากตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าสามารถขยับได้เนี่ยมันจะไม่มีแรงที่จะสู้อากาศได้ครับ และก็ด้านขวาเหมือนกันครับ เช็คเหมือนกับด้านซ้าย ดูที่เคเบิลและไม่มีการสะดุดในการขยับขึ้นขยับลงครับ จบแล้วนะครับกับหัวข้อ empennage ต่อไปเราจะไปที่ right wing หัวข้อ right wing นะครับ เราจะไปดูที่ fresh air inlet ก่อน fresh air inlet นะครับ หรือว่าท่อนำอากาศเข้าไปให้กับ cabin นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ เราจะเช็คว่ามันไม่มีการอุดตัน หรือว่าการอุดใดๆของแมลงหรือว่าฝุ่นละอองนะครับ จากนั้นเราจะไล่เช็คปีกจากด้านหน้า ไล่ไปข้างหลังเลยนะครับ จะดูว่าไม่มีการแตกหักหรือว่ามีเศษอะไรไปเกาะที่ทำเป็นอันตรายต่อการบินนะครับผม และเราก็จะมาดูที่ aileron ด้านขวาครับ การเช็คขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงประมาณ สอง รอบนะครับ ทีนี้เราก็ดัน aileron ขึ้นขึ้นไปครับ จะมาดูตรงนี้อย่างที่สำคัญเราควรจะดูตัวนี้ครับ เราจะเห็นสีที่ป้ายเป็นสีแดงนะครับผม ตัวเนี้ยมันควรที่จะต้องอยู่ชิดกัน ไม่ควรที่จะไม่ตรงกันนะครับ ต่อไป wing flap ด้านขวาครับ เจ้าตัว wing flap เนี่ยเราจะไม่สามารถขยับมันได้จากด้านนอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์สำคัญหรือ moving part ที่จำเป็นต้องอยู่เฉยๆ ในขณะทำการบินครับ ยกเว้นจะถูกสั่งงานจากใน cockpit ครับผม อันนี้จะเป็นล้อด้านขวาผ้าเบรกน็อตทุกตัวไฮดรอลิก จานเบรก ตัวที่หนีบเบรก แล้วก็ยางครับ รวมไปถึงตัวล้อเราจะดูจากด้านในไปด้านนอก สีจะต้องอยู่ในที่เดียวกันและตำแหน่งเดียวกันนะครับผม ต่อไปครับเป็นการปีนน้ำมัน วิธีการดูน้ำมันเนี่ยเราก็จะปีนขึ้นมา หรือว่าเราสามารถดูจากข้างในได้ครับ ต่อไปนะครับเรามาจะดูที่ nose หรือว่าส่วนด้านหน้าของเครื่องบินนะครับ windshield คือเจ้าตัวนี้เราต้องเช็คว่าไม่มีการแตกหัก หรือว่าเศษฝุ่นละอองใดๆ ที่จะเป็นอันตรายต่อการบินนะครับผม Oil level เราจะมาเปิดตรงนี้กันป่านี่คือส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ที่เราสามารถเห็นได้โดยตาเปล่า สิ่งที่เราต้องดูก็คือเจ้าตัว oil นี้จะระบุถึงน้ำมันเครื่องภายในเครื่องยนต์ จะมี label บอกอยู่ว่าเป็น แปด quart นะครับผม โอเค ต่อไปครับเราจะมาดูส่วนตัวหัวเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้ก็จะต้องไม่มีการแตกหักหรือว่าการชนของนกหรือว่าสิ่งแปลกปลอมนะครับผม และมาดูที่ spinner ครับ ส่วนนี้เราจะมาดูว่ามันจะไม่มีอะไรที่ตกค้างอยู่ข้างใน หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้านในนะครับ มีทั้งซ้ายและด้านขวา เราควรจะเช็คทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับผม ต่อไปครับเราก็มาดูที่ landing light ก็เช็คว่าไม่มีการแตกหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันต่อไปครับ air filter นี่ครับโช้คของล้อ nose ครับ เจ้าตัวโช้คเนี่ย ตัวปกติแล้วเราสามารถใช้นิ้ววัด มันควรจะมีความกว้างตรงเนี้ยมากกว่า สี่ นิ้วครับ อันนี้คือมากกว่า สี่ นิ้วคือเช็คเรียบร้อย แล้วก็จะมีอีกหนึ่งวิธีก็คือการยกล้อ nose ดู ดูว่ายุบตัวและคลายตัวของเจ้าตัวโช้คเนี่ยเป็นปกติหรือไม่ ต่อไปครับเราก็จะมาวนอยู่ที่ปีกด้านซ้ายครับผมกันครับเช็คกับเช็คเหมือนกับด้านขวาก็คือไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือฝุ่นหรือเศษละอองใดๆเข้าไปอุดตันนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง Static Port เราจะมีเจ้าตัวนี้ Remove before flight ครับที่ทุกคนน่าจะเคยเห็น มันจะถูก insert ไว้ เพื่อเป็นการกันแมลงหรือว่ากันฝุ่นนะครับ แล้วก็ควรที่จะถอดมันออกทุกครั้งก่อนทำการบิน ต่อไปครับ เจ้าตัว pitot tube ก็ถอดออกมาเหมือนกันครับ เราก็ควรที่จะดูข้างในว่ามีอะไรไปอุดตันไหมระหว่างที่มันถูกปิดนะครับ ต่อไปครับจะเป็น stall warning horn ก็ดูว่าไม่มีอะไรไปอุดตันข้างใน เช็คปีกด้านซ้ายให้เรียบร้อย ดูว่าไม่มีรอยแตกหักหรืออะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ และเช็ค aileron ด้านซ้ายเหมือนทำด้านขวาครับ ดูเจ้า moving part ภายในนะครับ แล้วก็น็อตทุกตัว เมื่อเราดูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดู flap กันต่อครับผม flap ด้านซ้ายเหมือนกับด้านขวาครับ จะไม่สามารถ moving ได้ล้อทางด้านซ้ายก็จะดูจากด้านในไปด้านนอกเหมือนกันนะ โอเค เราจะไปปีนน้ำมันทางซ้ายกันนะครับ ถังน้ำมันในระดับปกตินะครับ เจ้าฝา cap เนี่ยควรที่จะเป็นแนวตั้งขนานกับเครื่องบินแบบนี้ครับ และเราหมุน หมุนซ้ายออกมาปุ๊บ ดึงออกมาครับ เราก็จะเห็นน้ำมันสีฟ้านะครับ ตรงนี้เราเช็คอะไร เราเช็คว่าน้ำมันนั้นเต็มถัง หรือว่ามีปริมาณน้ำมันเยอะน้อยแค่ไหน เวลาเราหมุนปิดเราก็ควรที่จะหมุนให้เป็นระนาบเดิมครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการตรวจเครื่องในวันนี้ หลังจากนี้เราก็สามารถเดินไปแจ้งครูได้ว่าเครื่องของเรานั้นพร้อมสำหรับการทำการฝึกบิน หรือว่าทำการบินแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเรานะครับ แล้ววันนี้ Thai Inter Learning ขออนุญาตลากันไปเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ